สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับเย่จริงๆก็เมื่อวานนะแต่ว่าคำนี้อาจเป็นเดียวกันนะกับมอยล่า X นะครับวันนี้จะเป็น deck pool 4นะการ์ด pool 4ที่ออกมาพร้อมๆกันคือออกมา5ใบมีแค่ทั้งหมดตอนนี้นี่คุณพ่ออัดวันพฤหัสเนาะมีแค่ Awesome Andy ที่คุณพ่อไม่ได้ลองเล่นเลยจริงๆได้ลองเล่นแล้วแต่ว่า อยากจะเปลี่ยน deck ก็เลยยังไม่ได้เล่นมันนั่นเองนะครับก็ ยายพูดถึงยายนี่ก่อนยาย Omega Sentinel นะครับ เปิดตัวไม่ใช่ Activate นะครับเปิดใช้งานเนาะ ทำให้การ์ดฝั่งตรงข้ามที่มีพลังสูงสุด-7ไม่ได้บอกว่าใน locate บอกเพราะบอกว่าคือตอนแรกคุณพ่อนึกว่าเอ้ยใน locate นี่ว่า ก็ลงใน locate ที่ตัวใหญ่ปะไม่ใช่นะมันยิง การ์ดที่ใหญ่ที่สุดของคู่แข่งในบอร์ดหมายถึงว่าสมมติว่าไอ้นี่อยู่ซ้ายแต่ว่าตัวใหญ่ของเขาอยู่ขวามันจะยิงไปขวาเลย เพราะฉะนั้นโคตรกะยากเลยนะครับคุณพ่อเลย ตอนแรกใครเห็นจากดวงจันทร์ดวงอังคารก็รู้ว่ามันเหมาะกับ deck toxic เนาะ แต่พอได้มาเล่นจริงๆแล้วคุณพ่อ ลบทิ้งเลยนะ toxic คือตอนนี้คุณพ่อว่า toxic ไม่ไหวมากๆ deck ขัดเยอะเกินนะครับ ไม่ค่อยชอบแล้วก็เลยลบทิ้งแล้วที่มันเหลือละที่มันเต็มด้วยก็เลยลบทิ้งลบออกเปลี่ยน deck นะครับก็เลย deck ที่คุณพ่อลองใน deck เมื่อวานวันแรกคือคุณพ่อลองใน2ตัดฉันรับไม่ไหวนะฮะเป็น คือบอกเลยว่าโคตรปั่นนะเพราะว่ามันสามารถยิงการ์ดที่สูงสุดของคู่แข่งได้ปุ๊บ ตอนนี้เราเลยมีทางเลือกที่เราจะโยนกอบลินไปได้เพิ่มอีก1เลน นั่นแหละนะฮะ บอกเลยว่ามันจัดแน่นอนนะครับก็ลืมให้ดู list 2ตัดเนาะก็จะเป็น2ตัดก็เหมือนกับที่ก็อย่างที่ ใน recap ก็เหมือนกันว่าวันพ่อเล่น deck นี้เยอะนะครับก็จะใส่เป็น Mercury ใส่เป็น Daredevil เนาะใส่เป็นKate Bishop Hawkeye นะ Jennifer Kale Green Goblin Luna Snow เนาะก็เพิ่มมาใหม่ก็จะเป็น Omega Sentinel นะครับ Hobgoblin Cannonball Galactus อะไรออสแล้วก็พ่อตาใหญ่นะพ่อใหญ่กับพ่อใหญ่กว่านะฮะ double พ่อตานั่นเอง กาแล็กตัสเป็นผู้สงสารให้กาแล็กตัสมีอยู่จริงนะฮะ ก็ตอนเนี้ยมันจะยิง คือที่เล่นเมื่อวานมันจะมี combo นึงที่ทำได้ก็คือ คุณพ่อโยนกอบลินไปให้เขา2ตัวแล้วคิดว่าเขาต้องลงกลางเนี่ย turn 5 turn 5มันเป็นอเวนเจอร์ไอเนี่ยที่บังคับ turn 5ลง มันต้องลงกลางแล้วน่าจะใหญ่สุดคุณพ่อเลยกด activate แล้วกดกาแล็กตัสเลยลงจี้ถึงก็กดได้เลย ก็แค่นั้นเลยนะฮะ โอเค turn 1เราไม่ได้เล่นอะไรนะ turn 2อาจจะลงเป็นเคทบิชอป hood ใหม่เขาก็จะกดอยู่แต่ว่า มันหลุดธีมไปนิดนะสวยดีแต่หลุดธีมไปนิดนะ ไม่ชอบสิ่งนี้นะ โอเคแล้วก็ลงเป็นลูน่าได้ จึกจึกโอ้ ได้ Acid Arrow deck ฝั่งตรงข้ามน่าจะ deck เบลส์นะ ดูจากมือ โอเคเอาไปเลยนั้นให้ เบลส์เราก็เล่นยากอยู่นะ เพราะว่ามันคือเบลอะ เบลเข้ามาทักกันหน่อยสิจ๊ะ ไม่ต้องเคือนนะ ไม่เอาหน้า โยน double turn หน้าก็พ่อตาได้เลยนะ แต่คิดว่าเขาน่าจะยก turn นี้น่าจะยกแล้ว 3อ่ะ ไม่ยก ทำไมไม่ยกล่ะ ต้องยก turn นี้เพราะฉะนั้นลงเลยนะ แล้วก็สุดท้ายก็ปิดด้วยอะไรออสจบ ทันด้วยเหรอ อ้าว อ๋อ ก็จบอยู่ดีปะ คุกเข่าลงให้กาแล็กตัส ไม่ทันมา snap อ่ะ อ๋อ snap ไม่ทัน เอ๊ะ เราจะมารีวิวอะไรนะ อ๋อ เราจะมารีวิว <laughs> Sentinel Sentinel หาย ตุ้ม จบ จบ GG อ๋อ snap ไม่ทัน เล่นอยู่แค่เนี้ย มันเป็น deck ที่ไม่เหมาะกับลง rank เพราะว่าถ้าไม่เจอ bot อะแตก4แตก8น้อยมาก เห็นมากก็ได้ snap อะได้ snap ก็บวก2แค่นั้นอะเพราะถ้าไม่ snap นะ ก็ได้แค่แต้มเดียว ก็จะเป็นอย่างนี้ ลืมไง ลืม snap เพราะว่ามันเป็นเขาซูเซเวียมันคำยังไงก็ turn 5เขาก็ต้องไอ้นี่แล้วปะเขาก็ต้องเล่นแล้วปะเคลขึ้น turn 4ลงเคลเนาะถ้าไอ้นี่ไม่ขึ้น มาแล้ว Omega Sentinel พูดดีแล้วเหรอ วันนี้ผมไปไหนผมก็เห็นแต่เดอะฮูดวู้ของดรี ขายแต่พ่อตานะ พ่อตามานี่ของดรี ไอ้ยะเจอแฮนเนาะ โอเค ถ้าเจอแฮนเหรอ ถ้าเจอแฮนเหรอ ถ้าเจอแฮน เขาได้ double hand มาแล้ว แต่ hand เขาจะมีไอ้นี่อะดิ ตัวดีดกลับ hand ส่วนใหญ่ใส่ตัวดีดกลับมาเนาะ Juggernaut maximum maximum อือฮึ Oh no Oh no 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 อือฮึ อือฮึ เขาใส่มิสเซอรี่ไปใส่มิสเซอรี่ก็ชนะกลางได้ ใส่พ่อตาด้วยเหรอ ตายแล้ว อือฮึ อ๋อใส่พ่อตา เพราะงั้นเขาลงพ่อตาซ้ายแน่เลย แล้วปัญหาคือเราเริ่มก่อนด้วย ยากเลยพ่อตาเรามาช้าพ่อตาฝั่งตรงข้ามมาขึ้นมาก่อนเรา แล้วก็มีแฮนด์2ใบเหมือนที่เล่นเมื่อกี้มันเวียนกรรมมีจริงชัดๆโยมแพ้ นี่มันบาปกรรม บาปกรรมในคลิปที่แล้ว เวรกรรมติดจรวดนะ อือฮึ ก็จริงๆเด็กนี้ถ้ากระตัดไม่ขึ้นก็เล่นยากพอสมควรนะ เพราะว่าจะตัดไหนก็ตามให้มันขึ้นสตัดหนึ่งนะ มันก็ยังพอเล่นได้นะ แต่นี่ไม่ขึ้นสักตัดเลยนะ เหนื่อยเลย ผมนี่เหนื่อยเลย อือฮึ มันไม่ค่อยมีการ์ดขัดด้วยแหละ มันเป็นเนี่ยมันแค่โยนโยนใส่ให้เขาไปอะ โยนจังอะ เคล ลูน่าสโนขึ้น เคลก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะ เพราะว่าไอ้นี่เดี๋ยวกันใส่ลงเป็นเมอร์คิวรีแทนได้ จวดสองโอเค พอตามา ก็บึ้มได้แล้วแซ่ ผมก็บึ้มได้แล้วเสนา ก็ลงลูน่านะ เมอร์คิวรีผู้ส่งสารแห่งกาแล็กตัส เคเด็กทำเด็กตัดมือ เค เด็กตัดมือ เด็กตัดมือเหรอ ยังไงมันต้องพ่อตา หรือไม่ก็จริงๆ Cannonball อยู่ก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะ เพราะว่า ถ้าเขาลงบูซายมาแล้วก็ไอ้นี่ได้ เกมบิด โอ้ เกินไป เกินไป เกินไปพ่อ จึกจึกโอ้ ไม่มี Acid Arrow โคตรแย่ โคตรแย่ โคตรซึม ลืมกด โอ้ ลืมกดเจนนิเฟอร์ ตายแล้ว ลืมกดเจนนิเฟอร์เคล โอ้ ลืมไปว่า น้ำแข็งหาย บ้าบอ ไม่ได้ลืมกดเสียมเพิ่งลง turn เมื่อกี้นี่หว่า <laughs> ลืมมันน้ำแข็งมันหาย น้ำแข็งขั้วโลกฉัน โลภไง โลภเกินนะ โลภเกิน อ่ะ บอทสินะ นายคือบอทสินะ Deep Space โอเค เร็วอย่างนี้ไม่น่าใช่อย่างอื่นนะ ด้วยความเร็วขนาดนี้ของเขา Daredevil แน่นอน <laughs> เล่นอย่างนี้ผมไม่ต้องแปลกใจเลยว่าใช่หรือเปล่า จะใช่หรือเปล่า บ้า บ้าบอ อ้าว โยนกอบลินให้เนาะ เล่นตัดไม่ได้นี่ก็เล่นธรรมดาไป ไม่น่ามีปัญหาเจอบอทนะก็ ดากันเออลาฟเรายังไงก็น่าจะได้นะ โอเค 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 มันตัดให้แล้ว โอเค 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 นี่มันคนใจดี แต่ตัดจะขึ้นหรือเปล่า เอาไปเลย2ก๊อป2ก๊อป2ก๊อปแก๊ป โคตรชั่วร้าย ชั่วร้ายจริง โอเคอย่างได้เมอร์คิวรี ก็ยังดีที่เป็นเมอร์คิวรี ไป ไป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  ตัดไม่มาเลย ตัดอยู่ไหน ตัดเหมือนกันแต่คนละตัด ตัดนะแต่ไม่แสดงออก โอ้ไม่งั้นเรารีวิวการ์ดใหม่อย่างเดียวก็ได้ เชอะ เรารีวิวการ์ดใหม่อย่างเดียวก็ได้ อ่ะเผื่อใจไว้เผื่อเขามา เผื่อเขามาโผล่ เผื่อบอสโผล่ ไม่โผล่ ไม่โผล่ไม่แผ่อะไรเลย แล้วก็โมเอโมเอบีม ตูมโมเอบีมโมเอบีม ปีด โดนโมเอโมเอบีม อย่างไรก็ได้รีวิว Omega Sentinel นะ <laughs> โมเอบีม จริงๆต้องบอกว่าเพลินลืมไป เตรียมไปให้มัน2 deck นะครับ คุณว่าก็คิดว่า toxic ก็เหนื่อยเกินเดี๋ยวนี้ มาเล่น2ตัดก็โอเคนะ2ตัดมันก็เล่นได้ แล้วจะเล่น deck อะไรกับมันดี นึกไปนึกมา ก็ทำไมต้องคิดเยอะขนาดนั้นนะ ก็เห็นนะหลายๆคนได้เห็นนะที่คุณพ่อเล่นไปเล่นมาน่าจะเห็นนะครับว่ามันมีเขียนว่าอะไรอยู่ ใช่ C3 นะฮะ คิดอะไรเยอะนะก็ C3 ไปก็จบแล้วปะ แต่จริงๆคุณพ่อไม่ได้เล่น C3 นานคุณพ่อเริ่ม ลืมไปแล้วว่า ใส่ตัวไหนดีใส่อะไรดีนะ เพราะว่า US Agent พ่อไม่ค่อยอยากใส่นะเพราะว่าจะเอา US Agent ออกไปใส่ตัวอื่นแทนเนาะ อยากใส่เป็นลูกเคสอาจจะใส่เป็นลูกเคสแทนหรือไม่อาจจะใส่เป็นไอรอนแมน พี่ไอติงเขาคิดว่าไม่ได้เล่น เพราะเรามีวาคิลี่แล้วไง ใส่เป็นลูกเคสหรือไอออนแมนดีกว่าใส่ไอออนแมนแล้วกัน ใส่ไอออนแมน แต่มันก็ไม่ได้ ยังไงดี เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ ไอ้เจ้า แบสก็เลย ไม่รู้จะใส่ไอออนแมนทำไม เพราะฉะนั้นลองให้ AI think so ให้ดิ AI think so ดิ มันใส่แบสให้ <laughs> ถ้าอย่างนั้นถ้าเอาใส่แบสมาให้ล่ะก็ใส่ไอออนแมนไปเลยไหม แต่มันมีวาคิลี่แล้วอ่ะ ก็เลย ไม่รู้จะเอายังไงดีเนาะคิดหนัก อ่ะลองอย่างนี้ดูก่อนละกันเนาะ ไป แต่ว่า ตัดก็ได้เล่นแล้วไอ้ไม่ตัด ไอ้เซเลโบรนี่ก็ได้เล่นแล้วนะไม่ใช่ว่าจัดมาเอ้ยไม่ได้เล่นเลยก็ได้เล่นนะแต่ก็ มันก็เซเลโบรอ่ะ ก็ปกติตอนนี้หลังๆมาคุณพ่อถ้าจะเล่นเซเลโบรคุณพ่อมันจะเลือกเล่นเซเลโบร2มากกว่าถึงแม้ของขัดจะน้อยนะแต่ว่า ค่อนข้างถูกใจจริงๆน่าจะใส่ช้างชีนะลืมไปได้ไง เราลืมพ่อคนนั้นเข้าไปได้ไงนะ ไทเกเลียน แล้วมันส่งอะไรมาให้แต่ละอย่าง โอ้โห บัฟมือเต็มที่เลยพี่ ลงหมาก่อนเลยก็ได้นะ โอ้เด็กตัดมือ เฟกต่อเนื่องลงขวาไม่ได้ เดี๋ยว ก็ลงโบรกลางได้ เรามีวาคิลี่บนมือแล้วมันปิดเกมด้วยวาคิลี่ได้อะ อ๋อได้มาจากไทเกเลียนก็ว่าแป๊กแป๊ก ขอโทษพี่ให้อย่างนี้มาเลยเหรอ พี่อันนี้ก็เกินไป อันนี้เกินไปเยอะนะ เกินไป เดี๋ยวลงผิด curve ลงไอ้นี่ก่อนแล้วค่อยลงไอ้นี่ เกินไป มือแบบนี้มันก็เกินไป อือฮึน่าจะโมด็อก ไม่ต้องใช้พวกนี้หรอก อือฮึ เฟกาแอโร่ มูนไนท์ คอลลิงวิง เท่ากับมือเหลือแค่นี้โอเคมันยังไงเขาก็ต้องลง การันตีเลยว่าลงแน่นอน โอ้โหแต่ว่า E Omega Sentinel พี่ยิงขวานี่หว่าไอพี่ยิงซ้าย พี่ยิงซ้ายให้ผมนี่นา ไปซ้าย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 เออนั่นแหละ GG ปีโมเอโมเอบีม ไป <laughs> มือลงอะไรไม่ได้เลย มือทุเรศมากเลยแต่ว่าได้รีวิว Omega Sentinel รัวๆนะฮะ มูเอโมเอบีม โอเคอีกสักตาหนึ่งแล้วกันเนาะจะได้พอดีพอดี ก็ ถือว่าชอบไหมก็ไม่ได้เกลียดนะ <laughs> ก็ไม่ได้เกลียดนะแต่ก็โอเคนะกลายเป็นว่า เอามาเล่นอย่างเงี้ยดีกว่าไปเล่น deck toxic คือ toxic อ่ะมันมีการ์ด 4G ที่ดีดีเยอะมากนะดีๆเยอะแบบเยอะโคตรนะ มันก็เลย ไม่ค่อยที่จะมี พื้นที่ที่จะยัดไอ้พวกเนี้ยเข้าไปในที่ของมันเท่าไหร่ละ คุณพ่อก็เลยเหนื่อยกับการที่จะต้องเล่นพวกมันเฉยๆนะ คอสโมเรามาแล้ว วูเบอรีนโอเคเขาลงวูเบอรีนแน่ แม่จ๋า ทันหรือเปล่าไม่น่าทัน บุกลินโบเลอร์ วันคิลี่เรามาแล้วเราทำให้บูเบอร์เราไม่ค่อยกลัว deck นี้เท่าไหร่ แต่กลัวอย่างเดียวคือกลัว Sentinel ไม่กลัวไอ้นี่ไม่ขึ้นนะ เผื่อเขาจะใจดี ไม่บึ้ม ไม่ใจดีกันแล้ว โอเคบูเบอรีนโดนบล็อกหนึ่งเลน บูเบอรีนเขาไปไหนไม่ได้แล้วหนึ่งตัว โอเค โอเค Sentinel มา เอ้ย เซเรโบรมา โบร โบร turn นี้หรือโบร turn หน้า โบร turn หน้าแล้วกัน โบรคู่กับ วูเวอรีนก็ยังได้เนาะ deck นี้ไม่น่ามี Enchantress ไม่ ลงโบรกลางไปเลยก็ได้ แล้วก็บนคิรี่เอา อือฮึ เพื่ออะไรนะ เขาทำไปทำไม โอเค X 23
เกมนี้มันจริงๆ
อืม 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 <coughs> อืม มันลง2-3อยู่แล้ว แต่ว่าจะลง2-3ไหน ลงเป็นอย่างนี้ แล้วก็ เวนอม
ต้องขอตัวไปเปลี่ยนกางเกงในก่อนนะ
ถ้าอย่างนี้ เขาจะลงโนหรือเขาจะลงไอ้นี่ คิดหนักเลย แล้วเราเริ่มหลังได้ไง ถ้าเราเริ่มก่อนนะรู้อยู่แล้วจะลงอะไร แต่เริ่มหลังนี่สิ ลงไปในนี่เหรอ แล้วก็โมเอะบีมใส่ 50-50 เนาะ สมแล้วเป็นตาสุดท้าย 50-50 เพราะว่าถ้าฝั่งตรงข้ามลง โนอะ โลซ้าย คือ ไม่ลงโนก็ลงไอ้นี่ แต่ว่าคุณพ่อคิดว่าเขาเอาวิน เขาเอาชนะ เขาไม่ลงโน เขาต้องลงเป็น อาร์ดิมิโซล่า นั่นไง ฮะ
ตัดหัวไปหนึ่ง
เออทำไมเราไม่ snap นะ
งอกกลับขึ้นมาแทนอีกสอง
เป็นไปดังกลอุบาย เรียบร้อย ชึบ แล้วก็โมเอะบีม ปีด เพราะว่าถ้าเขาลง อานิมโซล่าเขาชนะ2เลน แต่ถ้าเขาลง ไอ้นั่นเขากลัวเราจะมีไอ้นี่ แต่ว่าเราเริ่มหลังนี่ว่าเขากลัวจะมีช้างฉี เพราะอย่างนี้ช้างฉี มันก็ค่าเท่ากันปะก็นั่นแหละนะฮะ ปิดคลิปสวยๆไปปิดคลิปสวยๆไปนั่นแหละนะครับก็ ไปลองจัดลองเล่นดูได้นะกับ Omega Sentinel นะครับถือว่าเป็นถ้าเทียบแล้วว่ามันpool 4ที่พอใช้ได้ที่ดีปกติที่ดีกว่ามาตรฐาน ตัวหนึ่งถึงแม้ว่าแต่อย่างนี้บอกว่ามันไปเล่นกับ toxic ไม่ค่อย work เพราะว่า toxic อ่ะมันมีการ์ดที่เหมาะกับ toxic เยอะอยู่แล้วแล้วเอาไว้นี่ไปใส่ปุ๊บมันยิง7ก็จริง-7ก็จริงแต่ว่า มันไม่ได้แรงขนาดนั้น มันไม่เห็นผลขนาดนั้น พ่อเลยเฉยๆกับมันเรื่องนั้นมากกว่านั่นเองนะฮะก็ ประมาณนี้ละกันเนาะไปลองจัดลองเล่นดูได้นะครับวันนี้ คุณพ่อไปแล้วนะฮะ ไว้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ